วันนี้ผมจะเก็บใบนี้นะครับผักหวาน
ผักหวาน
ผักหวานนะครับ
ผักหวานค่ะ
แต่ผมจะขึ้นไป
อย่าขึ้นอย่าขึ้น
นี่นะคะนี่นะคะ เรามีต้นผักหวานนะคะ ผักหวานป่า
อย่าขึ้น
อยู่ภายในบ้าน
อย่าขึ้นเดี๋ยวมันจะไป
เอาของป่ามาไว้ในบ้าน อย่าขึ้นไปมากนะลูกนี่นี่นี่ผักหวานค่ะท่านผู้ชม
เนี่ยนอน
นี่นี่นี่ เก็บจากต้นนี่เห็นไหม
อ่ะ อย่าขึ้น
นี่เรามีแค่เดียว นี่
อะไร
stream หน่อยนานๆจะได้มาถ่ายทอดสดใน YouTube มา
อันนี้
โอ้ยยอดเยอะมากเลย เก็บลูกเก็บเร็ว
ครับเดี๋ยวหนูจะขึ้นไปก่อน
ไม่ต้องขึ้น
อันนั้นพี่ชายอยู่บนยอดแล้ว
นี่แม่ไป
ไหนคะ
มาเอาตะกร้ามาแล้ว
โอเค
เอาตะกร้ามา
แม่เก็บไปนี่
พอแล้วมั้ง
แป๊บแป๊บ เก็บเลยได้เท่าไหร่ก็เอาครับมา
อ่ะ
นิดเดียวเอง
อันนั้นมา
นี่
เป็น
แสดงว่าป้าเหมียวแน่เลยเนี่ยคนแรก
ไข่มดแดงนิดเดียวเอง
ไข่มดแดงเหรอเราเน้นกินผักไง
เอาไงแม่
โอ้โห
แม่ให้หนูโยนหน่อย
นั่นก็เยอะแล้วนั่นอ่ะ
บายบายไม่ต้องลงไปสูงครับลูกลงมาครับเดี๋ยวตก
พอแล้วอ้วน
เนี่ยต่ำๆเยอะแยะเลยเนี่ยลูกๆไม่เก็บอ่ะลูก
นี่
ฮะ นี่ไงต่ำๆเยอะแยะเลยเก็บเลย
อันนั้นดอกเล็กไม่เอา
แม่
นี่ไงลูก
ไม่รู้แต่หนู
ไหนหลบพี่ดิ
ฮะ
ผักหวานนะคะ ทุกคนผักหวานแกงใส่ไข่มดแดงนะคะ
เฮ้ย
แม่ต้องไอตอนที่ทำ
อันนั้นนะ
พร้อม
ฮะ
ตอนที่ทำแกงด้วย
แกงด้วยใช่เดี๋ยวไปทำให้ดูเดี๋ยวไปทำให้ดู
อันนั้นไอเบส
ใครตำเครื่องอ่ะยายตำเครื่องหรือยัง
อัน
น่าจะตามเนี่ย
ไอเบส
เหรอ
อันนั้น
ไหน
หนูได้แล้วหนูพอหนูขึ้นยอดหนูก็ได้
โอเค
แม่ทำไมไม่ไลฟ์ในเพจคนยังจะมีเลย
ฮะ อะไรนะ
ต่อไปพี่เบสตาหนูขึ้นนะนั่นอีกได้อีกนั่น
คนสูงก็ได้ธรรมดา
พอแล้ว
นี่นะคะต้นประมาณนี้พอไหม
พอแล้ว
โอเคไปลงมาครับลงมา
ลง
อ้วนลงเร็ว
เอาวันนี้ถือไป
เดี๋ยวมันจะหักนะ
เอาลงมาถือไป
อ่ะ ค่อยๆลง ฮึด ไปเราไปทำกัน ไปค่ะ
ไป
มาครับ
ไปแกงผักหวานกันดูดิว่ายายตำเครื่องหรือยัง
เย้
ไปอ้วนเดิน
สวัสดี
มาเปียกข้าวนี้
นานๆจะได้ stream ทีหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูแกงผักหวานกัน โอ้เบ็ดมาตำเครื่องเลยยายมึงนั่งอยู่นี่นี่
ไปตามเครื่อง
อันเครื่องก็มีลูกอยู่ในตู้เย็นนั่นน่ะไปแกงตีให้กูคุยนะไปแกงกูกินนะไป
ไป
แกไม่ได้
เครื่องแกงก็มี
มาแล้วมาเมนมา
ไปไล่สดไปไล่สดไปเลือกไป
เรามาแกงผักหวานกัน
เครื่องอยู่ในตู้เย็น แกงผักหวาน
ใช่
นี่เดี๋ยวหนู แม่หนูจะต้น
อ่ะ ไปเอาน้ำมากะละมังมาลูกเด็ดนี่เราได้ไข่มดแดงแล้วนะคะทุกคน ชิง
ตา
หน่อย โอเค
อันนี้แม่โอเค ไม่ใช่หาดด้วย
นี่นะคะได้ไข่มดแดงมานิดนึง เราจะมาแกงใส่ผักหวานกันเห็นไหมสดๆเลย ไข่มดแดงนะคะวันนี้แกงไข่มดแดงกัน
ไม่ใช่ แม่เอาถ้วยมีไหม
นี่เดี๋ยวพี่เอเอาให้ครับ มา
ตาถามผู้พายว่าไปว่านแหไหม
<laughs> ของชอบเลย นี่นะคะเด็ดครับอันไหนแก่แล้วเอาแต่ใบมัน นี่นะคะ
อยู่ยอด
รูดเลยลูกรูดเอาแต่ใบมันนี่
นี่เหรอเครื่องมีแล้ว
พี่ชายตำเครื่องมีแล้วเหรอ
เนี่ยแม่
ลูก นั่นแหละแบบนั้นแหละเอาแข็งๆทิ้งไปนะ
โอเค อันนี้เอาไหม
นี่นะคะ ฮะเอาค่ะลูกเอา โอเค
อันนี้
เดี๋ยวแม่นกกลับหน้ากล้องนะคะ ปิ้งปิ้ง นานๆจะได้เข้าช่อง YouTube <laughs> แกงผักหวานค่ะไข่มดแดงนะคะนี่ไงผักหวาน ชิง
มีอย่าง
นี่นะคะผักหวานทุกคนนี่
ก็คืออย่าง
ผักหวานผักหวาน ใครอยากกินบ้างแกงไข่มดแดงนะคะ โอเค ไหนเครื่องแกงตั้งหม้อเลยครับ
ครับมา มาครับมาครับคุณผู้ชม
โอเคมาครับท่านผู้ชม เนี่ยสงสัยป้าเหมียวมาดูแล้วตั้งหนึ่งคนแน่สวัสดีหนึ่งคนก่อน เดี๋ยว
สวัสดีแม่ป้าเหมียวไอ้ป้าเหมียว
สวัสดีหนึ่งคนสวัสดีสองคนแล้วครับอ๋อมีหนึ่งหนึ่ง
ครับ
ถามมันด้วยมันกินเป็นบ่ไข่มดแดงนะ
ไข่มดแดงนะคะวันนี้แกงไข่มดแดงนะคะ
เอาน้ำใส่เครื่องแกงนั้นใส่นั่นเลยบัดนี้บัดน้ำปลาร้า
มีคนผู้ช่วยนะคะ
บ่อยากบ่อยากเอาไปนำ
ครับลูก
ไปซื้อน้ำขวดสิไปเอา
สุดยอด
ตัดทีละลำกัน
วิธีทำยังไงนะไหนดูดิลูก
วิธีทำแบบนี้
ครับลูกค่อยๆนะครับ
ตัดทีละลำ
ไปจะไปจนสวย
ตรงไหนแข็งก็เอาออกนะลูกนะ
เนี่ยอันนี้ตรงนี้แข็ง
นี่นะคะผักหวาน
ตรงนี้แข็ง
เราไปปีนมาแล้วได้แล้วค่ะแป๊บนึง
แม่ตรงนี้แข็ง
เราไปเดินภูเขากันมาแล้ว
ภูเขาวนเขย
พูดนะ
แต่ก่อนมันเคยเป็นภูเขาฮะ
ใช่ไหมแล้วตอนนี้เป็นอะไรลูก
ตาคดออก
ฮะ
ตาเอาเสียมอันนั้นออก
อ๋อตอนนั้นมันเป็นภูเขาแต่ตาเอาเสียมออกโอเค
มันเป็นปวก
โชกโชกโชก
โชกไม่ใช่โชก โชกรถ
อ่ะเร็วๆครับลูกเดี๋ยวไม่ทันพี่เบสนะ
เอา ไม่เปลี่ยน
อ่ะเดี๋ยวดูขยับหน่อยขยับหน่อย อ่ะใส่อะไรบ้างเนี่ย
พริกแกง
ตำแล้วเรียบร้อยใช่ไหม เรียบร้อย ตำไว้เนาะ มันจะอร่อยไหมเนี่ย เออพริกแกงที่ตำเองนะคะ ประกอบไปด้วย อะไรบ้างนะข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใช่ไหม หอมกระเทียมนะคะ
ใส่เบิร์ดเดี๋ยวว่าไม่ได้แท้
ฮะ
ไม่ได้แท้ไม่ต้องไปนั่นดอกมันอ่อนอยู่มั้ง
แล้วแต่
ไม่ต้องเอาออกดอกมันได้แท้นะ
แม่ชอบแท้ผักหวาน นี่นะคะ อันนี้บ้านแม่นกนะคะ นี่เด็กๆก็จะมาช่วยกันทำอาหารเย็นนะคะ ส่วนแม่นกความคิดแม่นกเองอยากกิน อะไรนะแกงผักหวาน เพราะว่าเห็นไข่มดแดงแม่ถามว่า จะยำไหมวะเด้บอ มันดิบข่อยบ่อยากข่อยบ่มัก ยังหน่อยให้ผ่านความร้อนนะคะ
ก้อยไข่มดแดง
ก้อยไข่มดแดง คุณพ่อก็เพิ่งกลับมาจากทำงาน นี่นะคะ ว่าไง มีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมไหมครับ ไหนดูดิว่าหนูโตขนาดไหนแล้วอะ ลองดิ ลอง ต้องให้ท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ มีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมไหมลูก
เออไม่มีครับ
ไม่มีเลยเหรอ ที่น้องบอกว่าอะไรที่เล่าให้แม่ฟังอะเรื่องอะไรนะที่ว่าให้ระวังอะไรนะ จำได้ปะ
อ่ะ กระพัน สะพาน นะ
สะพานไม้ไผ่
ไม่ใช่ตอนที่อะไรนะ
สะพานสองเหลี่ยม
ฮะ
สะพาน
ให้ระวังอะไรสะพานพระราม8อะไรของผู้พันนะ
เออสะพานพระรามแปดอะ
เออทำไมอ่ะ
มันมีวิญญาณ
มันมีวิญญาณหลอกกันชัดๆเลยนะนี่เนาะ
ไม่มีวิญญาณ
เดี๋ยวถ้ายังไงไม่ บ่อยนะคะ ฝากติดนะคะ ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ
ก็ต้องพูดดอก
นกประเสริฐเดชนะคะ เดี๋ยวดูว่าจะเข้าไปเปลี่ยนชื่อได้ไหมเนาะ ค่ะ
บอก
นี่ของอะไร อันนี้ของแซ่บมากเลย
น้ำปลาร้า
ปลาร้านี่หอมหลายเด้อขอบอก มันที่แซ่บก็อยู่มองนี่ละ ปลาร้านัวนัว เบาได้เบานะลูก
นี่ครับแกงผักหวานมาแล
หอม้
วแกงผักหวานมาแล้ว
ไหนครับ
นี่
ฝีมือใครขึ้น
ฝีมือผมกับพี่เอ๊ะ
อีหยังเนี่ย
โกหกเห็นเลยนะ
ต้ม
พี่เบสเป็นคนขึ้นว่า
เดี๋ยวรอก่อน
ไหนๆลูกเดี๋ยวแป๊บนึงรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวล้างสักหน่อยก็ยังดีนะครับ
รอก่อนรอก่อนรอก่อน ไม่พี่ต้อง เนี่ย
อ่ะ
ไม่ไปละ
พี่กับน้อง
ยังที่มาอยู่ทำให้ดูแรงให้แฟนมันจะ
เบสกับไบร์ท ผู้พันกับกรอมรินทร์นะ
กินดิ
เดี๋ยวนะคะ ถ้ายังไงฝากติดตามช่องด้วยนะคะ เดี๋ยวจะหาคอนเทนต์สนุกๆมานะคะ แม่นกก็จะหาคอนเทนต์สนุก
ไปกินโชว์
แม่เป็น
คนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ฮะ
มาดิ กินโชว์แม่กินโชว์ มาดิ
ไม่ได้
ปิดตรงไหนวะ
แม่มาดูแม่เป็นโคตรเยอะ
ตรงไหนลูก ไม่ใช่ดิ นี่ไง ปิดอะไร บันทึกไฮไลท์ตรงไหนอ่ะค่ะต้องรับ
ไปทั่วเธอสู
ห
เอามานั่งตอนนี้ตอนไหนเนี่ย
าหม่องปิดบ่เจอ
บลูแสบบแสบบลู
ชื่อ เอาแล้ว เอาแล้ว <laughs> หาที่ปิดไม่เจอ
อะไร
ปิดกล้อง <laughs> ตรงนี้หรือเปล่า แน่ใจว่าต้องการหยุดการสตรีม โอเค ตกลง